สวัสดีครับ ผมวิทยาชูเพชรนะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศเกาหลีใต้กับบริษัท WCI นะครับ แล้วก็ได้นำพาทีมงานทีมมาวินเจอร์นะครับ มาเที่ยวทั้งหมด 73 ชีวิตนะครับ ตัวผมเองมีความประทับใจทุกครั้งที่ได้มาเที่ยวกับบริษัทนะครับ ตามสโลแกนนะกินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class นะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมพงศักดิ์ศรีภูเก็ตครับ วันนี้เราก็ได้มาเที่ยวทริปที่เกาหลีใต้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน ท่านรองประธาน ท่านผู้บริหารของบริษัท WCI ที่ได้พาสมาชิก 180 กว่าชีวิตนะครับ ได้มาท่องเที่ยวที่เกาหลีใต้นะครับ ซึ่งเป็นทริปที่สุดยอดมากๆเลยครับ มาเจออากาศที่หนาวเย็น ซึ่งมันถูกใจคนไทยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนสมาชิกและชาวสวนนะครับ ที่สนใจจะท่องเที่ยวกับเราก็ขอเรียนเชิญเลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่สมาชิกของ World Class ได้ทั่วประเทศครับ
สวัสดีค่ะอ้นนัชยาวัฒนเวชโยธินนะคะ ตำแหน่ง Crown Sapphire ค่ะ ต้องบอกว่าประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วทริปนี้นะคะ เป็นทริปแรกที่อ้นได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวกับ World Class Innovation ต้องบอกว่าสมคำล่ำลือค่ะ ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้วันที่ 3 บริษัทดูแลเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทุกอย่าง Exclusive หมดเลยค่ะ อยากเชิญชวนนะคะ เพื่อน ๆ ให้มีโอกาสได้มาเที่ยวกับเราสักครั้งหนึ่งนะคะ
กินหรู
อยู่สบาย
สไตล์ World Class ค่ะ
สวัสดีค่ะ โชติกาบุญเพียรต้นอ้อนะคะ วันนี้ได้ทำทริปมาท่องเที่ยวกับบริษัท World Class Innovation WCI ของเรา บอกเลยว่าเป็นทริปท่องเที่ยวที่คุ้มค่ามากๆกับการนั่งเครื่องมา 5 ชั่วโมง แต่พอมาถึงตั้งแต่เที่ยววันแรกนะคะ ประทับใจตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เป็นวันที่ 3 ยังเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ความประทับใจบอกเลยว่ามันมากล้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยมาทริปท่องเที่ยวกับ WCI บอกเลยว่าทุกคนต้องรีบมาค่ะ กินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class จ้า
น้ำทับทิมกรอบ
เป็นทริปที่ยิ่งใหญ่มากเกือบ200 ชีวิตนับว่าเป็นความประทับใจ World Class ก็ดีใจที่ครอบครัวเราเติบโตยิ่งใหญ่มีความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันเป็นอย่างยิ่งทำให้มีความเจริญเติบโตทริปนี้มาสู่อากาศหนาวเย็นชื่นใจจริงๆถึงติดลบเลย
สำหรับทริปนี้เนาะเราไม่ได้คาดหวังเลยค่ะว่าจะมีหิมะนะคะ เพราะว่าปกติเวลาที่เรามาเกาหลีเนี่ยเรายังไม่เคยเจอหิมะเลย แต่รอบนี้โอ้โหบอกเลยค่ะว่ามันเกินความคาดหมายจริง ๆ แล้วก็อากาศดีมากแล้วก็เย็นเนาะที่สำคัญนะ มีความประทับใจเลยท่านประธานคิดดูนะว่าเขามีLED เนาะ โชว์ป้ายต้อนรับพวกเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกเลยว่าเราเป็นแบบเป็น
น่า
VIP มากๆนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมเที่ยวทุกวันสำหรับท่านที่ทริปนี้ไม่ได้มาก็ต้องบอกเลยว่าเสียดายนะว่าบ้านเราไม่มีหิมะเรามาเจอหิมะที่นี่
อืม
และอากาศก็ดีด้วยถึงติดลบทุกคนก็มีความสุขกันหน้าตาสดใสมากๆเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะทริปหน้าเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ ต้องมีทริปดีๆ แบบนี้นะคะ กินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class ค่ะ
สวัสดีค่ะ นุชนานวลฝ้าย Crown Diamond ค่ะทริปนี้นะคะเรามากันทั้งหมด 5 บัสนะคะ ซึ่งเป็นที่ประทับใจมากๆนะคะ การท่องเที่ยวกับ World Class นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ทุกครั้ง แล้วก็มีความสุขสนุกนะคะ กินอิ่มนอนหลับ แล้วก็หุ้นส่วนสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าเที่ยวกันอย่างสนุกสนานและมีความประทับใจอย่างที่สุดนะคะสำหรับทริปหน้านะคะ World Class จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็โปรดติดตาม เพราะฉะนั้นห้ามพลาดกับการไปเที่ยวกับ World Class นะคะ เพราะ World Class กินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class และจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้อง WCI เท่านั้นค่ะ